มาหาพ่อ
โอ้
ใครอ่ะ
มาถึงบ้านนี่ยังไม่หลับเลย
ใคร
ไปแล้วแล้วเรา
เอา
เอาเข้าไปในบ้านเลยลูกเอาเข้าไปในบ้าน
มารับก็ต้องถือไปช่วย
มาเอาเข้าไปในบ้าน
เพชรอยู่ไหน
นู่น
เพชรอยู่ไหน เพชรอยู่ไหน
โอ้ยสิได้กินมาแล้วเนี่ยย่างเลย
ตอนนี้ครับ
ไปเอาเข้ามาเอาเข้ามาข้างใน เอาไปเลย โอเค โอ้ได้นอนเลย
เห็นอะไร
โอ้
เว้ย
ขอบคุณค่ะ
เห็นอะไร
โอ้ย
เห็นยักษ์ยักษ์ทำยังไง วันนี้ไปดูโขนมียักษ์ด้วยยักษ์ทำยังไงครับ
ยักษ์
ยักษ์ยอยักษ์
ยักษ์ทำไง
ยักษ์ทำยังไงลิงทำยังไง ลิงทำยังไง
กินน้ำ
เจียกเจียกเอายักษ์ทำไง ยักษ์ทำไงลูก ยักษ์ทำไง
น้ำก่อน
ลิงทำไงลิงทำไง
ลิงลิงลิงเจี๊ยกเจี๊ยก น้ำก่อน เอาอันนี่แหละเอาก๋วยเตี๋ยวนี่แหละก่อน
ขนมเยอะเลยโอ้ยมีลิงด้วยนี่
ลิงทำไงครับ
มาลิงเจี๊ยกเจี๊ยกทำยังไงเอา
เอา เอา เอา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 
นี่แม่อยู่กับลุงนี่แม่
นี่นี่นี่เอ้ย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  เอาไหมนี่เอาไหม
เพชร เพชรดูนี่
จ้าโอ้ยเอา
ทำไง ทำยังไง
ได้คนละตัวเลยลิงเจี๊ยกเจี๊ยก
วิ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  ว้ายลิงสีอะไรลูกเนี่ยลิงสีอะไร
ชมพู
สีอะไรลูก
ชมพู
สีอะไร สีชมพู อันนี้สีน้ำตาล
ไม่ได้ชุดสวยนะครับคุณ
โอ้ออกไปให้พ่อออกให้
โอ้มา
พ่อออกให้นะ
แกะออกเดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟังก่อนย่าฟ้า AB หมู่2มอบให้น้อง อันนี้มอบให้น้องพลอยอันนี้น้องพลอยเอาตัวนี้ลูกน้องพลอยเอาตัวนี้น้องพลอยเอาตัวนี้มาเปลี่ยนกันลูกอ่ะอันนี้ของน้องเพชรนะเดี๋ยวพ่อเอาออกให้ มาเดี๋ยวพ่อเอาออกให้ อันนี้ลูกอันนี้ เอาออก
เอาออก
อันนี้
<laughs> บ่ยอม
อันนี้ก่อนจ้า
ขอบคุณค่ะ
น้องพลอยอาจ้าก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
น่ารักไหม น่ารัก
รักเจี๊ยกเจี๊ยก
รักเจี๊ยกเจี๊ยก คิดถึงไหม คิดถึงไหม คือเสือเออวะ
กินอะไร กินอะไรแล้วนี่แม่บอกแล้ว
ไหนน้องเพชรคิดถึงไหม เพชร
เพชรมณี เพชรมณีศรีสุดา ได้ยินไหมได้ยินพ่อเรียกไหมลูก ไม่สนใจ
คนถ่ายรูปหลายบ่ล่ะ
หลายอยู่ครับ ไอ้ดูก็โมมีหวี นี่หวีอยู่กับอีหลาตลอดเลย
กินน้ำยัง กินน้ำยัง กินน้ำกับแม่ยัง
ย่าหวีย่าหวี ย่าบี
ยาบีติ
ย่าบี
อืม
จับเพิ่นแค่อย่างเดียว
ย่านเกียก เกียกเกียกเกียก
หอมมาสั่นติย่า
แล้ว
ย่าหอมมาสั่นติลูก
อ๋อ
ไว้ลิปสติกจะว่าเบิด
ยายมาล้างหน้าให้แล้วเรียบร้อยแล้ว ทาครีมแล้วทาแป้งใหม่แล้ว
ควายลิง มันคือเจ้าของแท้
ลิงจัก
เอา
เอาทำให้แม่ดูสิยักษ์ทำยังไงวันนี้ยักษ์ทำยังไง
ลิงจักจัก
ยักษ์ทำไง ยักษ์ทำไงลูก
ยักษ์อยู่บนเวทีอ่ะ
หนูไปดูยักษ์มายักษ์ทำไง
เอ้า เบิ่งแบบว่ากระพริบตาเลย
โอเค
ยักษ์ทำไงบ้างยักษ์ทำไงบ้างอะ
มัน
หน้าเบียมเป็นผู้อุ้ม
อืม หน้าก็อุ้มตะหลาน
เสียงอย่างเป็นคน
อ้ายอันเงินเขาบอกค่ะ250,000
งานมืออื่นบอก
แม่นครับเหลือเงินสดอีก
อ๋อ
20,000เพิ่นโอนมาแต่เมืองนอก
ครับ
มันไปเล่น